ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้พาบุกโรงงาน น๊อตซาวด์ อีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับ กลับมาเอา ตู้ Bo V นะครับ 21 นิ้วครับ ดอก ทำ นะครับ ทำไม่ได้เป็น Mark II นะครับทำตัวธรรมดานะครับ นี่เลย หน้าสวยๆครับ กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ของเฮียน๊อตซาวด์ ตู้คนบอกแล้วได้ ประมาณ สัปดาห์หนึ่งแล้วครับแต่ของก็ว่างครับ นี่นะครับ ขนาดตู้นะครับ เป็นตู้เปิดด้านบนนะครับตู้ ส่วนนี้เป็นเปิดด้านบนนะครับ ดอกมุมนะครับ ก้นดอกโชว์ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับโรงงานนี้สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับ นี่ครับ ตู้ที่ทุกคนรู้จักครับก็คือ ตู้อเมซอนนะครับ ดังดีแฮงครับพี่น้องครับ ตะกี้จากเคยใส่ 8x8 ครับอยู่นี่ เหลืออยู่ 4x4 ครับแต่กำลังเสียงนี่ 8x8 อายครับบอกได้เลยครับผมใส่ของดีครับ ใช้ตู้ดีแล้วก็ใช้ดอกที่ มีมาตรฐานขึ้นอีกนะครับ บ่ต้องยกไปหลายครับพี่น้องครับ นี่คือตู้อเมซอนนะครับอันนี้เพิ่นนำส่งมั้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาจะบุกนะครับ ว่ามีสูตรใดที่ ค่อยรีวิวได้นะครับ อันนี้เป็น สำหรับแหลม 750โอ้เห็นบ่พี่น้องมันย้อนแสงนี่ครับ สำหรับแหลม750นะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นปากโหลดนะครับนี่ปากโหลดครับ ดอกเปิดด้านหลังครับใส่ดอกหันเข้ามาข้างหน้าครับ โอ้ใหญ่ดีครับ สำหรับตัวนี้ครับเป็นตู้ magic ครับ magic ตัวนี้เป็น2ดอกวะ1x1ครับ magic 1x1ครับ ตัวนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาโทรสอบถามเพิ่นได้ครับ magic 1x1ครับ ก็จะมี magic 2x2นะครับที่เห็นเพิ่นเอาลงนะครับดูๆนะครับ เมจิก 2x2 แล้วก็ magic 3x2ครับหมายถึงว่าสิลองลงอยู่ แต่ไปแต่หาลูกน้องย่อยากโพดนะครับ นี่ครับตะแกรงแบบตะแกรงปั๊มสวยๆครับ อันนี้มันเตรียมพร้อมส่งแล้วครับ นะถึง ใบเราอีกคู่หนึ่งครับมันจะเป็น 4x4ครับที่แรกมาเอา 4x2ครับเบส2ใบ ดังกระหึ่มครับ ดังโอเคครับรับงานเวที5 เมตร5 เมตรว่าไปเราไปรับนะครับ รู้สึกว่าโอเคครับ คุมพื้นที่อยู่ได้ครับแต่จูนระบบโดย อาจารย์กอครับเฮียเอ็นออดิโอครับ อันนี้ไม้อัดที่เพิ่นใส่เฮ็ดนะครับ ไม้อัดตาภูเขา นี่ครับ ไม้อัดตาภูเขาอันนี้เป็นไม้ห้องขึ้นเวทีเพิ่นมั้งครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นเกรด A ครับสำหรับเขามาเฮ็ด ตู้ลำโพงครับ นี่ทีมประกอบ อาจารย์น็อตเพิ่นไปไสนอครับ โอ้เราไปส่งตู้นะครับ มื้อนี้บ่ได้เห็นเพิ่นนะครับเด้อมื้อนี้เพิ่นไปส่งตู้ครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งพอได้หายคิดฮอดครับ นี่ครับ วิธีการประกอบ เตรียมอุปกรณ์เอาไว้นะครับ ตัดวัสดุขาดเรียบร้อยครับ ของดีมหาสารคามครับนอกจากเกลือกับตู้ช่างน๊อตเนี่ยนะครับ มาตรฐานครับมาตรฐาน อันนี้ตะแกรงมันนะตะแกรง อันนี้เป็นตู้เก่าของเพิ่นนะครับเนาะอเมซอนอันนี้ตู้ที่เพิ่นใช้ออกงานของเพิ่นมั้งครับเนี่ย ตู้มอนิเตอร์มันก็เฮ็ดขายเด้อพี่น้อง นี่ครับมอนิเตอร์15นะครับ ดอก21นิ้วทรัมป์ Mark II เยอะเลยเยอะเลย บนรถครับ นี่ซ้ายคนนั้นครับ นี่ครับอันนี้เขาเอากลับบ้านครับ Bo V 21ของผมเป็นเน้นเปิดคาราโอเกะครับ บ่เป็นแสดงสดจ๋าครับโดนๆพ้อเที่ยหนึ่งครับ ก็เลยต้องเลือกโบวีครับ ข้อดีของโบวีที่ผม ลองนะครับเสียงมันจะนุ่มครับลูกใหญ่ครับ21ครับปาก21นุ่มลูกใหญ่ครับ แต่กี้ขนไปหลายครับซุมื้อ2ใบแบบมันพอแล้วนะครับ สำหรับผู้เฒ่านำบ้านนะครับ แต่ขัดใจวัยรุ่นครับก็เลยมาเอาอีก2ใบครับเพื่อที่จะให้มัน ตึบกว่าเก่าครับ โอเคเดี๋ยวผมโทรหาเพิ่นก่อนบาย นี่เป็นทีมงานประกอบนะครับ ออเดอร์ ผู้ใดที่ท่าเด้อ ผมท่าประมาณ เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งเต็มๆครับ จั่งได้ของครับ นี่ครับ ทีมประกอบครับ อันนี้เป็น เทอร์โบนะครับเทอร์โบหนาเป็นแบบนี้ครับหนานี่ง่ำลงง่ำนี่ครับนี่ทั้งหนานะครับ หนาเทอร์โบจะเป็นง่ำลงนะครับสำหรับ เป็นหลายๆคอมเมนต์นะครับที่มาถามกันนะครับว่าตู้หนาแบบนี้ เป็น สูตรใดนะครับ แล้วก็ BV ที่เป็นหนาตัดนะครับ หนาตัดลงไป ส่วนโบวีที่มีหูลมออกอยู่ทั้งหน้านะครับโบวีที่มีหูลมออกอยู่ทั้งหน้าครับ นี่ครับวิธีการเข้าไม้นะครับ ตู้หนาคือกันครับ แต่ขันต่างสร้างก็ดังบ่คือกันครับ โอเค go to บ้านเรา